เรียนเชิญลุงปรีชาครับ
พี่น้องกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ที่อยู่ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครในขณะนี้และที่อยู่หน้าจอทีวี ในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก ผมอยากจะทบทวนว่าบ้านเมืองของเราในขณะนี้นั้นมันอยู่ในภาวะตลกร้าย ระบอบทักษิณ โดยเฉพาะตัวทักษิณ ได้ถูกศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาในสมัยเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาพรรคไทยรักไทยว่าเป็นภัยต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นอกจากนั้นแล้ว พรรคพลังประชาชนก็ถูกพิพากษาในทำนองเดียวกันแต่นักการเมืองภายใต้ของสองพรรคนี้ก็เล็ดลอดไหลหลากมาเป็นพรรคเพื่อไทย ด้วยการเผาบ้านเผาเมืองให้เราเห็นนายกยิ่งลักษณ์ก็ไปอยู่ที่ชุมนุมที่ไหนรู้ไหมราชประสงค์ แล้วไง ตอนนี้ ยังไม่หมดอดีตนะ การเผาบ้านเผาเมืองนั้นได้ฆ่าทหารฆ่าประชาชน ฆ่าตำรวจ ฆ่าคนหลายฝ่ายโดยเฉพาะทหารที่รักชาติบ้านเมืองจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์คือพลเอกร่มเกล้า ขณะนี้ คดี ยังไม่ไปถึงไหนเลย บ้านเมืองของเราภายใต้รัฐบาลเพื่อไทยมีนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ได้ถูกกำกับและสั่งการทั้งใต้ดินบนดินโดยพันตำรวจโททักษิณ ผู้เป็นภัยต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ในกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นให้ศาลพิพากษาได้เพียงเว้นการเมืองไป5 ปี แต่ในทางกฎหมายอาญาแล้วถ้าใครทำผิดเช่นนี้ต้องประหารชีวิต มีหนำซ้ำพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ยังเป็นถูกคดีเผาบ้านเผาเมืองเป็นผู้ก่อการร้ายอีกคดีหนึ่ง เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหารหรือนักการเมืองบินว่อนไปหาเพื่อที่จะได้ลาภได้ยศได้ตำแหน่ง และที่สำคัญมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ติด ยศให้พลตำรวจโททักษิณติดยศให้แล้วบอกว่าวันนี้มีวันนี้เพราะพี่ให้ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ สรุปได้ว่าผู้ร้ายผู้ผิดกฎหมายผู้ก่อการร้ายครองบ้านครองเมือง โดยมีข้าราชการ ทุกฝ่ายเป็นเครื่องมือให้เขาทิ่มตำชาติบ้านเมืองจนอยู่ทุกวันนี้ เราไม่มีที่พึ่งใด เราเห็นว่าชาติบ้านเมืองตกอยู่ในความชั่วร้ายคนชั่วใช้อำนาจรัฐในทางที่ชั่วร้ายต่อชาติบ้านเมืองสรรที่เหลือที่จะขนานับ ไม่มีผู้รับผิดชอบใดๆซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบตามหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นตำรวจหรือองค์กรอิสระหรือใครก็ตามที่มีหน้าที่ กับนิ่งเฉยดูได้ปล่อยให้ชาติบ้านเมืองต่ำทรามลงจนถึงทุกวันนี้ พวกเรา ผู้รักชาติ ที่มารวมกันอยู่ที่นี้ มารวมกันอยู่ในอ่างแห่งความรักชาติเพื่อที่จะรวมพลังเพื่อความรักชาติที่อาศัยใครไม่ได้แล้วออกมากอบกู้ชาติบ้านเมืองไล่ชาติชั่วออกไปให้เร็วที่สุด ใครมารวมอยู่ในอ่างแห่งความรักชาติณสวนลุมนี้หรือมีจิตใจอยู่หน้าจอและพร้อมจะมารวมกับเราเมื่อถึงเวลาที่เราปฏิบัติการนั้นถือว่าเป็นผู้มีเกียรติมีคุณต่อชาติบ้านเมือง ผมและน้องๆที่อยู่ข้างหลัง จะไม่นำพวกท่านทั้งหลายซึ่งเป็นบุคคลที่มีค่ายิ่งต่อชาติบ้านเมืองไปสุ่มเสี่ยงนอกจากเราจะทำทุกอย่างเพื่อจำเป็นที่ต้องชนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคณะเสนาธิการร่วมนะครับ